ตอนนี้ตั้งครรภ์ได้ 4 สัปดาห์แล้วนะคะ ปวดท้องน้อยจี๊ดจี๊ดหน่วงหน่วงเป็นบางครั้งปกติหรือเปล่าอัลตราซาวด์ยังไม่เจอถุงการตั้งครรภ์แต่ตรวจขึ้น 2 ขีดแล้วนะคะ ก็อย่างนี้บอกก่อน ในช่วงของการตั้งครรภ์ในไตรมาสแรก อาการนะคะ อาการปวดหน่วงท้องน้อยเป็นอาการปกติ อาจจะมีเลือดออกทางช่องคลอดเป็นสีดำสีน้ำตาลเป็นหยดๆได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาการปกติเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่านะคะ ตอนนี้ค่ะของคุณแม่คือ 4 สัปดาห์ ยังไม่เจอถุงการตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้หรอกว่าตำแหน่งของเด็กอะอยู่ในมดลูกหรืออยู่นอกมดลูกเนาะในช่วงการตั้งครรภ์ในระยะที่ยังอัลตราซาวด์ไม่เจอถุงการตั้งครรภ์นะคะก็คืออายุครรภ์อาจจะ 4 สัปดาห์ 5 สัปดาห์อย่างเงี้ยบางทีเรายังซาวไม่เจอถุงน้ำคร่ำเนาะยังไม่เจอถุงการตั้งครรภ์ในระยะนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังก็แล้วกันก็คือเรากลัวว่าจะเป็นท้องนอกมดลูก ถ้าเรายังไม่เห็นถุงเราก็ฟันธงไม่ได้หรอกค่ะว่าท้องตอนนี้เป็นท้องในมดลูกหรือนอกมดลูกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องสังเกตก็คือ ถ้าหากว่าคุณแม่มีอาการปวดท้องรุนแรงนะคะปวดท้องรุนแรงในกรณีท้องนอกมดลูกเนี่ยจะปวดแบบไหนจะปวดแบบที่เรียกว่า เราจะไม่ใช้คำว่าปวดหน่วงอีกต่อไปนะคะหมอเชื่อว่าคุณแม่จะไม่ใช้คำว่าปวดหน่วงอีกต่อไปเพราะว่ามันจะปวดจนถึงขั้นที่เรียกว่าเราทนไม่ไหวอ่ะคือปวดเสร็จปุ๊บปวดแล้วก็อาจจะมีท้องอืดบางคนมีคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยบางคนมีเรียกว่าถ่ายเหลวร่วมด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่ท้องนอกมดลูกมันแตกเนี่ยมันจะมีการตกเลือดภายในช่องท้องค่ะแล้วก็จะไปทำให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบลำไส้นะคะก็จะทำให้มีอาเจียนได้มีท้องเสียได้บางทีอาการก็จะไปงงๆกับอาการไส้ติ่งอักเสบด้วยในบางคนนะคะแต่ว่าที่แน่ๆเลยก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการตั้งครรภ์และยังไม่เห็นถุงการตั้งครรภ์เรายังไม่สามารถ confirm ได้ว่าคุณแม่ไม่ใช่ท้องนอกมดลูกอาการที่ต้องสังเกตคือเรื่องของ1อาการปวดท้องรุนแรงนะคะเพราะว่าถ้ามีแปลว่าอาการเนี้ย คุณแม่อาจจะกำลังเป็นท้องนอกมดลูกอยู่นะคะ ก็สามารถไปตรวจก่อนนัดได้เลยนะคะ2ค่ะถ้าหากในกรณีที่มีเลือดออกทางช่องคลอดเป็นลักษณะเหมือนประจำเดือนอะคือออกมาเลยออกมาเป็นก้อนออกมาเป็นสีแดงเนี่ยอาการนี้เป็นการบ่งบอกว่าเรากำลังมีอาการแท้งบุตรนะคะซึ่งอาการแท้งบุตรตรงนี้อาจจะเกิดจากการที่ตัวการถุงการตั้งครรภ์เนี่ยมันตัวอ่อนมันเกาะได้ไม่สมบูรณ์ก็เลยมีการขับออกมาเหมือนรอบเดือนนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้แนะนำว่าควรที่จะไปตรวจเหมือนกันเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่มีเลือดออกเยอะๆในช่วงของการตั้งครรภ์ระยะแรกเนี่ยเราสงสัยแท้งเนาะเราก็จำเป็นจะต้องไปตรวจยืนยันว่าการแท้งของเรานั้นเป็นการแท้งครบหรือไม่ครบนะคะถ้าแท้งไม่ครบก็ต้องขูดมดลูกค่ะเพราะว่าอะไรการแท้งไม่ครบคือการมีเศษหรือส่วนของการตั้งครรภ์ค้างอยู่ในโพรงมดลูกตัวนี้จะส่งผลทำให้เกิดการเรียกว่าเกิดภาวะเลือดออกต่อเนื่องคือไม่หยุด มันจะออกไปเรื่อยๆ คือเหมือนเป็นเมนไม่หยุดนะคะ และ2ค่ะอาจจะนำพาให้เกิดการติดเชื้อได้นะคะ เพราะว่าเลือดเนี่ยเป็นอาหารของเชื้อแบคทีเรียนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะถ้าหากว่าเรามีภาวะแท้งบุตรเราก็จำเป็นจะต้องไปเช็คว่าในโพรงมดลูกเราอ่ะไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้เตรียมพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์รอบถัดไปนะคะ แต่ถ้าหากว่าเจอว่าเหลืออะไรค้างอยู่แน่นอนก็จะได้รับการดูแลรักษาไม่ว่าจะเป็นการให้ยานะคะ หรือเป็นการขูดมดลูกก็ตามเนาะเอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะอายุครรภ์ 4-5 สัปดาห์ถ้าเกิดว่ายังไม่เจอถุงการตั้งครรภ์มีอาการปวดหน่วงเล็กน้อยมีเลือดออกเล็กน้อยไม่ได้รบกวนชีวิตคือแค่เห็นนะให้สบายใจไว้ก่อนใจร่มๆไว้คาดว่าน่าจะเป็นการตั้งครรภ์ปกติเดี๋ยวรอการนัดติดตามรอบหน้าว่าเราอัลตราซาวด์จะเจอถุงหรือเปล่านะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีภาวะเลือดออกเยอะนะคะก็แปลว่าเสี่ยงแท้งบุตรหรือกรณีที่มีปวดท้องรุนแรงเสี่ยงท้องนอกมดลูกเนี่ย2กรณีนี้ขอให้ไปโรงพยาบาลฉุกเฉินนะคะไปก่อนนัดได้เลยแต่หมอหวังว่านะคะแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะว่าไม่ให้เกิดภาวะฉุกเฉินนั้นนะคะแล้วก็ขอให้การไปตรวจครรภ์ครั้งถัดไปเจอเด็กอยู่ในถุงการตั้งครรภ์แบบมีหัวใจเต้นก็แล้วกันค่ะ